ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูนิชภารักษัตริย์อีกครั้งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม กระบวนการเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศและภูมิอากาศค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะศึกษากันในวันนี้นะคะ ก็จะศึกษากันเกี่ยวกับเรื่องการใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศด้านอุตุนิยมวิทยาค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ ว สามจุดสอง ตัวชี้วัด ว สามจุดสอง ม หกทับสิบสี่ ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเรานะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อธิบายความหมายนะคะ สัญลักษณ์ลมฟ้าอากาศที่สำคัญจากแผนที่อากาศได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ อธิบายแผนที่อากาศ เรดาร์ตรวจอากาศ และภาพถ่ายดาวเทียมได้ ข้อที่สามนะคะ ปฏิบัติกิจกรรม การวางแผนการดำเนินชีวิต โดยใช้ข้อมูลจากคำพยากรณ์อากาศได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ แปลความหมายสัญลักษณ์ลมฟ้าอากาศที่สำคัญนะคะ จากแผนที่อากาศและนำข้อมูลสารสนเทศต่างๆ มาวางแผนดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับสภาพลมฟ้าอากาศได้ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ สามารถจัดทำอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับข้อมูลสารสนเทศด้านอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญนะคะ สัญลักษณ์และความหมายของลมฟ้าอากาศที่สำคัญจากแผนที่อากาศได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เป็นผู้มีความตั้งใจและมีความรับผิดชอบค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าศึกษาเนื้อหากันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาตรวจสอบความรู้กันนิดหน่อยนะคะว่านักเรียนรู้จักภาพนะคะ ต่อไปนี้หรือไม่ให้เรามาสังเกตร่วมกันเนาะ ถ้าเรารู้จักนะคะ ลองทำนายดูซิว่าภาพที่ครูนำมาให้เราศึกษาและสังเกตเนี่ยถูกเรียกว่าอะไรบ้างนะคะ เขามีชื่อว่าอะไรบ้างเนาะ มาดูกันที่ภาพแรกเลยนะคะ อ่า ลักษณะเป็นแบบนี้เหมือนผืนแผนที่เลยนะคะ เป็นแผนที่ แต่แผนที่ในลักษณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแผนที่อะไรกันนะ มีสัญลักษณ์ต่างๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ นักเรียนเคยเห็นแผนที่ลักษณะนี้ที่ไหนและแผนที่นี้เรียกว่าอะไรนะคะ ลองจินตนาการตามเนาะ ลองคิดตามนะคะ อ่ะ เก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะคะ ว่าสิ่งนี้เราเรียกว่าอะไรเนาะ อ่ะ มาดูภาพต่อมานะคะ ภาพนี้เลย ก็มีลักษณะคล้ายกับแผนที่เช่นเดียวกัน แต่มีเฉดสีนะคะต่างๆ อ่ะ สิ่งนี้คืออะไรเรียกว่าอะไรนะคะ รู้จักไหมเอ่ย อ่ะ ต่อมานะคะ ภาพต่อมา ภาพนี้เลย ต่างกันอย่างไรกับภาพแรกและภาพที่สอง หน้าตาเหมือนจะคล้ายๆแผนที่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าแผนที่ทั้งสามแผนที่นี้เนี่ยเขาคืออะไร มีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำความรู้จักทำความเข้าใจกันในวันนี้เนาะ นะคะ ตัวแผนที่ทั้งหลายที่กล่าวมาเนี่ยนี่คือข้อมูลสารสนเทศนะคะ ข้อมูลสารสนเทศเหล่านี้ที่เราได้ศึกษาได้สังเกตกันไปเนี่ยถูกเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ มาทำความรู้จักพร้อมกันเลยนะคะ พวกนี้ก็คือข้อมูลสารสนเทศนะคะ ทางด้านอุตุนิยมวิทยาค่ะ ซึ่งข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญนะคะ ก็จะมีสามภาพเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ก็คือภาพแรกที่เราศึกษากันไปเป็นภาพของแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ ภาพที่สองนะคะ เป็นข้อมูลเรดาร์ตรวจอากาศ และภาพที่สามคือภาพของภาพถ่ายดาวเทียมนั่นเองค่ะ โดยข้อมูลสารสนเทศเหล่านี้นะคะ จะใช้ในการทำนายลักษณะภูมิอากาศนะคะ ลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งในอนาคตนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนะตอนนี้ว่าสภาพภูมิอากาศเป็นอย่างไรนะ ผ่านการเก็บข้อมูลนะคะ ซ้ำๆกันหลายๆครั้งเนาะ เพื่อได้เป็นแนวทางนะคะ ในการทำนายลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ อ่ะ แล้วข้อมูลสารสนเทศด้านอุตุนิยมวิทยาแต่ละอย่างเนี่ยมีลักษณะสำคัญยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันเนาะ โดยจะให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มกลุ่มละสี่คนค่ะ ความสามารถนะคะ แต่ละกลุ่มร่วมกันอย่างรวมพลังเนาะ อ่านเนื้อหานะคะ สืบสอบรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญนะคะ ทางด้านอุตุนิยมวิทยา สาม อย่างนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง แผนที่อากาศผิวพื้น สอง ข้อมูลเรดาร์ตรวจอากาศ และ สาม ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ จากทั้งหนังสือเรียนหรือแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะ ที่หลากหลายแล้วก็ออกแบบการนำเสนอนะคะ แล้วก็ผลการสืบสอบให้อยู่ในรูปแบบที่น่าสนใจค่ะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือสืบสอบข้อมูลกันได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการสืบสอบข้อมูลของเรา เดี๋ยวเรามาร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเลยนะคะ มาที่ข้อมูลสารสนเทศแรกที่เราทำการศึกษากันไป แผนที่อากาศผิวพื้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายนะคะ ของแผนที่อากาศผิวพื้น และความหมายของสัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์ที่อาศัยอยู่ในแผนที่อากาศผิวพื้นพวกนี้กันนะคะ มาดูเนาะ แผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ หรือ weather map นะคะ คือแผนที่ที่แสดงองค์ประกอบของลมฟ้าอากาศนะคะ ณ สถานที่และเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ ข้อมูลบนแผนที่อากาศเนี่ยจะได้มาจากสถานีตรวจอากาศนะคะ หรือจากแบบจำลอง แล้วก็แสดงบนแผนที่ด้วยสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์เนี่ยจะมีความหมายที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปดูที่แผนที่เล็กน้อยเนาะ เราจะเห็นนะคะสัญลักษณ์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นนะคะ ที่ ลากอยู่บนแผนที่อากาศผิวพื้น หรือว่าตัวอักษรนะคะ หรือมีสัญลักษณ์ต่างๆมากมายนะคะ เป็นเส้นอาจจะมีเส้นตรงเอ่อเส้นบางๆนะคะ เส้นที่แสดงสีนะคะ เช่นเส้นที่มีรูปสามเหลี่ยมนะคะ เส้นที่หนานิดนึงนะคะ มีรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาบนนี้นะคะ แต่ละสัญลักษณ์เหล่านี้เนี่ยมีความหมายอย่างไรบ้างนะคะ มาร่วมกันศึกษาพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับสัญลักษณ์แรกนะคะ เส้นที่เราเห็นลากผ่านแผนที่อากาศอยู่มากมายเลยเนี่ยเราจะมีชื่อเรียกว่าเส้นความกดอากาศเท่าหรือไอโซบาร์ค่ะ โดยเส้นนี้นะคะจะแสดงถึงว่าตัวบริเวณที่มีเส้นลากผ่านนะคะ ถ้าเป็นเส้นเดียวกันนั่นหมายความว่าณบริเวณนั้นจะมีความกดอากาศที่เท่ากันในแต่ละเส้นค่ะ แล้วตัวเส้นพวกนี้เนี่ยนอกจากจะระบุแล้วว่าบริเวณที่ผ่านนะมีความเท่ากันของความกดอากาศ เส้นอื่นๆที่อยู่ถัดกันออกไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีความกดอากาศที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แล้วตัวความชิดความห่างของเส้นเนี่ยก็จะสามารถระบุได้ด้วยนะคะ ถึงความเร็วลมนะคะ ความเร็วลมการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของอากาศนะคะ ว่าถ้าสมมติความกดอากาศนะคะ อยู่ต่างต่างกันอยู่ชิดกันนั่นหมายความว่าอากาศจะเคลื่อนที่ไปหากันได้ง่ายถูกไหมคะ อากาศก็จะหมายความว่าอากาศมีการเคลื่อนที่ที่เร็วนะคะ หรือว่ามีลมแรงถ้าหากเส้นไอโซบาร์นี้อยู่ชิดกันค่ะ แต่ถ้าหากเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศเท่าอยู่ห่างกันนะคะ การที่หมายความว่าในบริเวณนั้นเนี่ยความกดอากาศที่ต่างกันอยู่ห่างกันมากถูกต้องไหมคะ อากาศก็จะเคลื่อนที่ได้ช้านั่นเองค่ะ หรือว่าลมสงบนั่นเองนะคะ นี่คือความหมายเนาะของสัญลักษณ์เส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดอากาศเท่านะคะ ต่อมานะคะมาดูกันที่สัญลักษณ์ ตัวอักษรแต่ละตัวนะคะ ตัว L นะคะ ตัวนี้ก็คือมาจากคำว่า low pressure นะคะ เป็นบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำอ่ะย้อนกลับไปความกดอากาศต่ำลักษณะอากาศเป็นยังไงนะคะ ความกดอากาศต่ำอากาศยกตัวนะคะ มีเมฆมาก อาจเกิดฝนฟ้าคะนองได้ค่ะ มักเห็นสัญลักษณ์นี้ในช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็ H นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงนะคะ high pressure นั่นเองนะคะ แน่นอนบริเวณที่มีความกดอากาศสูงนะคะ เมฆจะน้อย ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ส่วนใหญ่ก็จะพบเห็นได้ช่วงฤดูหนาวนะคะ หรืออาจจะพบแตกต่างกันไปในแต่ละฤดูขึ้นอยู่กับบริเวณที่เกิดเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ สัญลักษณ์ตัว D นะคะ มาจากพายุ depression ค่ะ พายุ depression ก็คือพายุที่สามารถเกิดฝนได้ในระดับ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะคะ จะมีฝนตกเป็นบริเวณกว้าง มีลมกรรโชกแรง แล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมได้ฉับพลันนะคะลักษณะนี้นะคะ สัญลักษณ์นี้ถ้าประเทศไทยมักพบเห็นในฤดูฝนค่ะ สัญลักษณ์ต่อมานะคะ ที่คล้ายๆเอ่อเหมือนกับว่าเป็นตัวหยดน้ำนะคะ มีส่วนกลับส่วนโค้งลักษณะนี้นะคะ จะบ่งบอกถึงพายุนะคะ โดยพายุจะถูกจำแนกนะคะ เป็นสองลักษณะเลย ถ้าเป็นพายุที่มี บริเวณช่องว่างตรงกลางนะคะหนูจะเห็นเนาะมีที่ถมนะคะเต็มแล้วก็มีช่องว่างด้านบนเนี่ยถ้ามีช่องว่างนะคะเราจะเรียกว่าเป็นพายุโซนร้อนนะคะลักษณะลมฟ้าอากาศที่เกิดขึ้นเมื่อเห็นสัญลักษณ์นี้เนาะจะเกิดฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างนะคะแล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมแต่ถ้าเป็นด้านล่างนะคะตัวสัญลักษณ์ที่ถมเต็มนะคะเป็นพายุไต้ฝุ่นนะคะฝนตกหนักนะคะพายุฝนฟ้าคะนองลมแรงคลื่นทะเลสูงแล้วก็เกิดน้ำท่วมนั่นเองค่ะนี่ก็คือสัญลักษณ์ที่แสดงถึงพายุนะคะ สัญลักษณ์ถัดมานะคะจะเรียกว่าแนวประทะอากาศซึ่งการปะทะของอากาศเนี่ยถูกแบ่งไว้ในหลายลักษณะนะคะโดยสัญลักษณ์แรกแนวปะทะอากาศสีแดงนะคะจะถูกเรียกว่าแนวปะทะอากาศอุ่นค่ะเมื่อเกิดแนวปะทะอากาศอุ่นขึ้นลักษณะลมฟ้าอากาศที่เกิดขึ้นนะคะจะเกิดฝนตกปานกลางค่ะกระจายเป็นบริเวณกว้างนะคะแล้วก็ตกเป็นเวลานานแต่ต่อมานะคะสัญลักษณ์แนวปะทะอากาศสีน้ำเงินนะคะหรือแนวปะทะอากาศเย็นเนี่ยจะเกิดอากาศแปรปรวนนะคะฝนตกหนักในบางพื้นที่หรือเกิดพายุฝนฟ้าคะนองค่ะและแถบถัดมานะคะเป็นการผสมกันนะคะระหว่างสีแดงและสีน้ำเงินลักษณะนี้สลับกันไปนะคะตัวนี้จะเรียกว่าแนวปะทะอากาศคงที่นะคะก็คืออากาศไม่มีการเคลื่อนที่ในช่วงเวลาหนึ่งนั่นเองค่ะนี่ก็คือสัญลักษณ์ต่างๆนะคะที่อยู่ในแผนที่อากาศผิวพื้นเนาะดังนั้นเราพอรู้นิยามนะคะรู้ความหมายแล้วลองย้อนกลับไปอ่านกันดูนะคะว่าแผนที่อากาศผิวพื้นในแต่ละวันในแต่ละบริเวณเนี่ยสามารถสื่อความหมายอะไรกับเราได้บ้างนะคะ ต่อมานะคะข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญชุดต่อมานะคะก็คือข้อมูลเรดาร์ตรวจอากาศนะคะตัวนี้นะคะจะใช้ตรวจวัดปรากฏการณ์เกี่ยวกับลมฟ้าอากาศที่สามารถสะท้อนช่วงคลื่นในคลื่นเรดาร์ได้นะคะเช่นฝนฝนฟ้าคะนองพายุลูกเห็บนะคะแล้วก็หิมะหรือเมฆนะคะเดี๋ยวมาดูหลักการทำงานของเรดาร์กันนะคะว่าเรดาร์มีหลักการทำงานยังไงนะคะ หลักการทำงานของเรดาร์นะคะจะเป็นคลื่นในช่วงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะเขาจะส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะคะแล้วก็ส่งแล้วก็หยุดแล้วก็สลับกับส่งกันไปเป็นช่วงๆนะคะให้เครื่องรับสัญญาณเนี่ยรับสัญญาณที่สะท้อนกลับมาได้หลักการทำงานเขาเนาะส่งคลื่นไปนะคะพอไปกระทบกับเอ่ออาจจะเป็นหยดน้ำหรือว่าปัจจัยต่างๆค่ะองค์ประกอบต่างๆในอากาศแล้วก็มีการสะท้อนคลื่นกลับมานั่นเองค่ะแล้วก็ข้อที่สองนะคะขณะที่เรดาร์ทำการตรวจวัดเนาะเรดาร์จะหมุนนะคะกวาดไปสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะรัศมีตรวจวัดของเรดาร์เนี่ยจะมีรัศมีหลายร้อยกิโลเมตรเลยที่เขาตรวจวัดเนาะข้อที่สามนะคะพอคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของเราเนี่ยที่ส่งออกไปไปกระทบกับเป้าหมายเช่นฝนหิมะลูกเห็บนะคะหรือพายุฝนฟ้าคะนองต่างๆสะท้อนกลับมายังเครื่องรับสัญญาณนะคะก็จะส่งสัญญาณนี้ไปยังหน่วยประมวลผลนะคะเพื่อแสดงผลบนจอภาพออกมานะคะ ต่อมานะคะ สิ่งที่เรดาร์สามารถตรวจวัดได้นะคะ เขาจะสามารถตรวจวัดลักษณะลมฟ้าอากาศที่เกิดขึ้นในบรรยากาศนะคะ ที่ไม่ใช่ปริมาณน้ำฝนเนาะที่ตกลงมาบนพื้นโลกนะคะ โดยการตรวจวัดฝนของเรดาร์นะคะ อันนี้เป็นการอนุมานเนาะนะคะ การตรวจวัดของเรดาร์นะคะ จะบอกเป็นปริมาณความแรงนะคะ โดยมีหน่วยเป็นหน่วยเดซิเบลนะคะ เราเอามานำมาเปรียบเทียบกับปริมาณน้ำฝนเฉยๆเนาะ เป็นการเปรียบเทียบนะคะ ว่าในช่วงนั้นจะเกิดระดับน้ำฝนเท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ แล้วเขาจะใช้ทำนายลักษณะลมฟ้าอากาศอื่นๆได้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมาลองดูกันนะคะว่าไอ้ตัวข้อมูลนะคะจากเรดาร์นะคะในหน่วยเดซิเบลแต่ละระดับสามารถบอกข้อมูลอะไรได้บ้างนะคะ ดูตามตารางเลยตารางนี้จะใช้เปรียบเทียบนะคะกับปริมาณน้ำฝนนะคะกับหน่วยของหน่วยความแรงในเรดาร์นะคะ ตัวหน่วยความแรงนะคะชุดแรกนะคะ ยี่สิบ เดซิเบล คือต้องการจะสื่อว่าณ ณตอนนั้นเนี่ยฝนมีกำลังอ่อนมากนะคะ แทบจะวัดปริมาณฝนไม่ได้ สามสิบ เดซิเบลนะคะ มีฝนกำลังอ่อนนะคะ ปริมาณน้ำฝนเนี่ยประมาณ สาม มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะคะเอ่อ สี่สิบ เดซิเบลนะคะ กำลังฝนปานกลางนะคะ ปริมาณน้ำฝนประมาณ สิบสอง มิลลิเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ ห้าสิบ เดซิเบลเนี่ยน้ำฝนปริมาณ ห้าสิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมง และสุดท้าย อันนี้ตัวอย่างเนาะ ห้าสิบห้า เดซิเบลนะคะ คือปริมาณน้ำฝนนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรต่อชั่วโมง คือสูงกับหนึ่งเซนนั่นเอง ก็จะสามารถทำนายได้ว่า ณ ช่วงนั้นเนี่ย ถ้าฝนตกมากเนี่ย อาจจะมีพายุถูกต้องไหมคะ หรือว่าถ้าฝนตกน้อยก็แปลว่าไม่ได้มีพายุมากเท่าไหร่นะ แค่แค่ฝนตกปกติประมาณนี้นะคะ นี่คือข้อมูลที่ทำนายได้จากเรดาร์ตรวจอากาศค่ะ ข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญชุดถัดมานะคะ ภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ หรือว่าดาวเทียมเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่หลายประเภทเนาะ ตัวนี้จะเป็นดาวเทียมที่เรียกว่าดาวเทียมอุตุนิยมวิทยานะคะ ใช้ศึกษาข้อมูลทางด้านอุตุนิยมวิทยาโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเขาจะศึกษาในสถานที่ที่ไม่สามารถตรวจวัดได้โดยตรงจากเครื่องมืออื่นๆนะคะ ก็จะศึกษาในส่วนของปริมาณเมฆที่ปกคลุมท้องฟ้านะคะ การติดตามการก่อตัวแล้วก็ทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุนั่นเองค่ะ มาดูประเภทของดาวเทียมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะจะแบ่งประเภทตามลักษณะวงโคจร จะถูกจำแนกเป็นดาวเทียมวงโคจรค้างฟ้านะคะ ก็คือปล่อยให้เขาโคจรค้างอยู่บนฟ้าเลยตามแนวโคจรรอบโลกเลยนะคะ แล้วก็ชนิดที่สองเป็นดาวเทียมวงโคจรที่โคจรผ่านขั้วโลกค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นช่วงความยาวคลื่นนะคะของดาวเทียมที่ใช้ศึกษานั่นเองนะคะ โดยความยาวคลื่นจะถูกแบ่งเป็นสองลักษณะนะคะ ลักษณะแรกเนี่ยจะเป็นดาวเทียมที่ใช้ศึกษาความยาวคลื่นในช่วงอินฟราเรดนะคะ ซึ่งอินฟราเรดนี้จะเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิหรือความร้อน ตาของเราไม่สามารถรับรู้ได้นั่นเองค่ะ แต่จะเป็นสัมผัสทางอุณหภูมินะคะ อันที่สองก็จะศึกษาในช่วงความยาวคลื่นแสงที่ตามองเห็นนะคะ ก็จะเห็นได้แค่บางช่วงเท่านั้น ช่วงที่ตามองเห็นค่ะ มาลองดูนะคะว่าช่วงความยาวคลื่นที่ดาวเทียมศึกษาเนี่ยใช้ศึกษาอะไรได้บ้างนะคะแล้วศึกษาในช่วงเวลาไหนเนาะมาดูข้อมูลนะคะชุดแรกนะคะช่วงความยาวคลื่นอินฟราเรดนะคะสิ่งที่ตรวจวัดก็จะตรวจวัดคลื่นอินฟราเรดที่แผ่ออกมาจากวัตถุนะคะซึ่งจะขึ้นกับอุณหภูมิของวัตถุนะคะถ้าหากวัตถุมีอุณหภูมิต่ำนะคะสีของภาพที่ปรากฏบนภาพถ่ายดาวเทียมจะมีสีขาวแต่ถ้าหากว่ามีอุณหภูมิสูงสีของภาพที่ปรากฏนะคะจะเป็นสีดำนะคะโดยสามารถตรวจวัดได้ช่วงเวลานะคะเพราะว่าตัวคลื่นอินฟราเรดเนี่ยนะคะมันแผ่ออกมาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าจับช่วงคลื่นอินฟราเรดในช่วงนี้เราจะทำได้ในทุกเวลาเลยนะคะแต่มาดูถัดมานะคะประเภทช่วงความยาวคลื่นแสงที่ตามองเห็นเนาะก็จะตรวจวัดนะคะจากการสะท้อนแสงของวัตถุนะคะแล้วก็แตกต่างกันตามความสามารถในการสะท้อนรังสีของวัตถุนะคะว่าสามารถสะท้อนรังสีในช่วงความยาวคลื่นเท่าไหร่ได้บ้างอย่างที่ทบทวนความรู้เดิมนิดนึงนะคะแสงที่ตามองเห็นก็คือแสงขาวถูกไหมถ้าเราแบ่งสเปกตรัมออกมาก็จะแบ่งเป็นเจ็ดสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงพวกนี้นะคะถ้าแสงที่มีความยาวคลื่นมากก็คือแสงสีแดงและแสงที่มีความยาวคลื่นน้อยแสงสีม่วงก็ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุนั้นสะท้อนในความยาวคลื่นไหนได้ดีกว่ากันนะคะแต่ว่าสีของภาพที่ปรากฏออกมาเนาะก็จะปรากฏเป็นภาพขาวดำนะคะว่าถ้าเป็นแสงสีถ้าถ้าเราเห็นภาพเป็นสีขาวนะคะภาพที่ปรากฏในภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยถ้าเป็นสีขาวหมายความว่าวัตถุนั้นสามารถสะท้อนแสงมาได้มากแต่ถ้าภาพถ่ายดาวเทียมปรากฏมาเป็นสีแดงคือวัตถุนั้นมีอัตราการสะท้อนแสงน้อยค่ะส่วนเวลาที่เราใช้ศึกษานะคะที่เราจะสามารถใช้ดาวเทียมชนิดนี้ได้แน่นอนว่าต้องเป็นช่วงเวลากลางวันนะคะเพราะตอนกลางคืนไม่มีแสงให้เราศึกษานั่นเองค่ะ ค่ะตอนนี้เรารู้จักเกี่ยวกับข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญทางอุตุนิยมวิทยากันแล้วเดี๋ยวเราลองมาศึกษากันต่อนะคะว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะนำมาใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะคะ มาถึงคำถามสำคัญในวันนี้นะคะข้อมูลจากคำพยากรณ์อากาศนะคะหรือว่าข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยสามารถนำมาวางแผนการดำเนินชีวิตได้อย่างไรค่ะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบจากกิจกรรมกันเลยนะคะ กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะกิจกรรมการวางแผนการดำเนินชีวิตโดยใช้ข้อมูลจากคำพยากรณ์อากาศค่ะวัสดุอุปกรณ์นะคะกระดาษขนาด เอ สี่ นะคะหนึ่งแผ่น สอง ปากกาหนึ่งด้ามนั่นเองค่ะ วิธีในการทำกิจกรรมนะคะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะสืบค้นและศึกษาข้อมูลสัญลักษณ์บนแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะแล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยแปลความหมายข้อมูลนะคะจากแผนที่อากาศผิวพื้นและเรดาร์ตรวจอากาศนะคะหลังจากนั้นนำเสนอผลการทำกิจกรรมแล้วร่วมกันอภิปรายผลในชั้นเรียนค่ะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันนะคะเรามาตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมกันสักนิดนึงขอทบทวนนะคะว่าปัญหาของการทำกิจกรรมนี้คืออะไร ปัญหาที่เราต้องหาคำตอบจากกิจกรรมนี้นะคะคือข้อมูลจากคำพยากรณ์อากาศเนี่ยสามารถนำมาวางแผนการดำเนินชีวิตได้อย่างไรค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าแผนที่อากาศผิวพื้นและข้อมูลเรดาร์ตรวจอากาศเนี่ยให้ข้อมูลใดกับเราได้บ้าง นะคะ จะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะคะ ให้ข้อมูลลักษณะลมฟ้าอากาศในช่วงเวลาและสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เช่นปริมาณฝนนะคะ เมฆหรือพายุ ให้ครบถ้วนตามนี้หรือไม่ หรือมีอะไรมากน้อยกว่านี้ไหมนะคะ ต่อมานะคะ นักเรียนคิดว่ามนุษย์เราเนี่ยหรือเราเองนะคะ สามารถนำข้อมูลจากคำพยากรณ์อากาศมาวางแผนการดำเนินชีวิตได้อย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำตอบเนาะว่าอาจจะวางแผนการเดินทางนะคะ การแต่งกายในแต่ละวัน แล้วก็จัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ นอกจากนี้แล้วมีอะไรอีกบ้าง เราไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จากการทำกิจกรรมของเรา เดี๋ยวเรามาร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะ ผ่านบันทึกผลกิจกรรมกันเลยนะคะ มาดูตัวอย่างคำตอบนะคะ บันทึกผลกิจกรรมนะคะ นี่คือตัวอย่างแผนที่อากาศผิวพื้นในช่วงนี้ที่เราจะทำการศึกษากัน ลองดูสัญลักษณ์นะคะ ต่างๆที่ปรากฏในแผนที่อากาศผิวพื้นว่าเขาต้องการที่จะสื่อความหมายถึงลักษณะอากาศอย่างไรบ้างนะคะ ข้อมูลสารสนเทศชุดถัดมานะคะ ข้อมูลเรดาร์ตรวจอากาศค่ะ อ่าเดี๋ยวเราลองมาทำนายดูนะคะว่าจากข้อมูลนะคะ แผนที่อากาศผิวพื้นและข้อมูลเรดาร์ตรวจอากาศนี้สามารถแปลผลออกมาอย่างไรได้บ้างนะคะ มาดูตัวอย่างคำตอบกันเลย นะคะ จากข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะสามารถแปลความหมายออกมาได้ว่าลักษณะลมฟ้าอากาศนะคะ เราตอนนี้เนี่ยนะคะเป็นบริเวณที่มีความกดอากาศสูงนะคะ ยังปกคลุมประเทศไทยอยู่นะคะ ทางตอนบนแล้วก็ที่ทะเลจีนใต้นะคะ มีความหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมนะคะ บริเวณเกาะบอร์เนียว แล้วก็มีฝนกำลังอ่อนนะคะ บริเวณจังหวัดราชบุรี สมุทรสงครามนะคะ มีอากาศเย็นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ซึ่งอาจจะมีหมอกหนาในตอนเช้าได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือข้อมูลที่เราได้จากการแปลความหมายข้อมูลเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันนะคะ วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตอบคำถามหลังกิจกรรมกันเลยนะคะ ค่ะ จากผลการทำกิจกรรมของเรานะคะ มีสัญลักษณ์ใดบ้างที่ปรากฏอยู่บนแผนที่อากาศผิวพื้นเมื่อสักครู่นี้ จำได้ไหมเอ่ย อ่ะเฉลยนะคะ เมื่อกี้นี้เนาะก็จะมีหย่อมความกดอากาศสูงนะคะ หย่อมความกดอากาศต่ำ เส้นความกดอากาศเท่า อุณหภูมิของอากาศ ลักษณะลมฟ้าอากาศนะคะ อุณหภูมิจุดน้ำค้าง ทิศทางและความเร็วลม ปริมาณเมฆที่ปกคลุมท้องฟ้า และความกดอากาศค่ะ จากผลการทำกิจกรรมนะคะ พบปริมาณฝนจากข้อมูลเรดาร์ตรวจอากาศหรือไม่อย่างไรค่ะ จากผลการทำกิจกรรมเนาะเราจะพบว่าเราพบฝนกำลังอ่อนมากนะคะ ถึงฝนกำลังอ่อน บริเวณพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ จังหวัดราชบุรี ซึ่งจะมีปริมาณน้ำฝนเนี่ยไม่เกิน สาม มิลลิเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คำถามถัดมานะคะ ลักษณะลมฟ้าอากาศที่แปลความหมายได้จากแผนที่อากาศผิวพื้น และข้อมูลเรดาร์ตรวจอากาศเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อสักครู่นี้ แปลความหมายกันมาเลยเนาะ จะพบว่าบริเวณความกดอากาศสูงค่ะ ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้นะคะ มีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณเกาะบอร์เนียว มีฝนกำลังอ่อนนะคะ บริเวณจังหวัดราชบุรีและสมุทรสงครามนะคะ อากาศเย็นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็หมอกหนาในตอนเช้าค่ะ มาสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ โดยกลับไปตอบคำถามสำคัญของเราในวันนี้เนาะว่าข้อมูลจากคำพยากรณ์อากาศนะคะ สามารถนำมาวางแผนการดำเนินชีวิตได้อย่างไรบ้าง ดูกันนะคะ ข้อมูลจากแผนที่อากาศผิวพื้น แล้วก็ข้อมูลเรดาร์นะคะ เรดาร์ตรวจอากาศเนี่ยจะแสดงลักษณะลมฟ้าอากาศนะคะที่เกิดขึ้น ซึ่งเราจะนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาวางแผนในการดำเนินชีวิตได้ เช่น ถ้าเรารู้ใช่ไหมว่าวันนั้นลักษณะอากาศจะเป็นยังไงนะคะ จะมีฝนตก ฟ้าผ่า น้ำท่วมอะไรหรือไม่นะคะ ลองมาดูกัน หรืออากาศร้อนมากเนี่ยทำยังไงนะคะ อาจจะใช้ในการวางแผนการเดินทางนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวไหมอ่าเหมาะสมไหมถ้าจะไปทะเลในช่วงนี้นะคะ หรือการเตรียมเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับลักษณะลมฟ้าอากาศ เช่นตอนนี้อากาศร้อนมากเลย แต่ว่าเราอยากใส่เสื้อโค้ทถูกต้องไหม อันนี้ก็ต้องดูให้เหมาะสมกับสภาพอากาศเนาะ หรือนะคะ วางแผนการจัดกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ ก็ต้องไปดูว่าจะมีฝนตกไหมนะคะ ในการจัดกิจกรรม แล้วก็หรือว่าการทำเกษตรกรรมนะคะ การประมงและการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ สามารถนำมาวางแผนได้ในหลายกิจกรรมในชีวิตเราเลยทีเดียวเนาะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนแต่ละกลุ่มเนาะ เราลองมานำเสนอข้อมูลของเรานะคะ โดยร่วมกันนะคะ รวมกลุ่มวางแผนนะคะ ออกแบบเขียนอินโฟกราฟิกนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลสารสนเทศทางด้านอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญนะคะ สัญลักษณ์และความหมายของลมฟ้าอากาศที่สำคัญจากแผนที่อากาศ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์จัดทำเป็นชิ้นงานค่ะ ค่ะสำหรับเกณฑ์ในการประเมินชิ้นงานอินโฟกราฟิกนะคะ ถ้าอยากได้คะแนนเต็มเนาะ นักเรียนก็ต้องจัดกระทำนะคะ และนำเสนออินโฟกราฟิกได้สัมพันธ์กัน และถูกต้องตามหัวข้อที่กำหนดนะคะ แล้วก็มีการวางแผน มีการออกแบบ มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีการเชื่อมโยงให้เห็นเป็นภาพรวมค่ะ มาสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะว่าอ่ะในตัวข้อมูลสารสนเทศของเรานะคะ ข้อมูลแรกแผนที่อากาศผิวพื้นเนี่ยนะคะ เขาจะแสดงข้อมูลการตรวจอากาศในรูปแบบสัญลักษณ์นะคะ หรือตัวเลขเช่น บริเวณความกดอากาศสูงนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำ พายุหมุนเขตร้อน ร่องความกดอากาศต่ำนะคะ แล้วก็มีการแปลความหมายนะคะ สัญลักษณ์ลมฟ้าอากาศทำให้ทราบลักษณะลมฟ้าอากาศณบริเวณหนึ่งๆนะคะ ข้อมูลถัดมานะคะ เรดาร์ตรวจอากาศค่ะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจวัดนะคะ ปรากฏการณ์เกี่ยวกับลักษณะลมฟ้าอากาศที่สามารถสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้นะคะ โดยสามารถวัดทิศทางและความเร็วลมนะคะ เรดาร์ตรวจอากาศจะตรวจวัดลักษณะลมฟ้าอากาศที่เกิดขึ้นในบรรยากาศ ซึ่งไม่ใช่ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาบนผิวโลกแล้วเนาะ เขาจะตรวจวัดนะคะที่อยู่บนอากาศเลย ข้อมูลสารสนเทศที่สามนะคะ ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ จากดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะคะ เราจะนำมาใช้ในการแปลความหมายข้อมูลนะคะ จะมีอยู่สองช่วงความยาวคลื่นนะคะ ได้แก่ภาพถ่ายดาวเทียมช่วงความยาวคลื่นอินฟราเรดและช่วงความยาวคลื่นแสงที่ตามองเห็นค่ะ สุดท้ายนะคะ ในการแปลความหมายนะคะ สัญลักษณ์ที่ปรากฏบนแผนที่อากาศร่วมกับข้อมูลสารสนเทศต่างๆนะคะ เช่น โปรแกรมประยุกต์เกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศ เรดาร์ตรวจอากาศ ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เราสามารถนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาวางแผนการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับลักษณะลมฟ้าอากาศได้นะคะ เช่น เลือกช่วงเวลาในการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับฤดูกาลนะคะ หรือว่าการเตรียมพร้อมรับมือสภาพอากาศแปรปรวนค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำอินโฟกราฟิกกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามานำเสนออินโฟกราฟิกเกี่ยวกับข้อมูลสารสนเทศทางด้านอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญ สัญลักษณ์และความหมายของลมฟ้าอากาศที่สำคัญจากแผนที่อากาศประกอบการอธิบายหน้าชั้นเรียนนะคะ ให้เพื่อนๆร่วมกันตรวจสอบและแก้ไขให้ถูกต้องว่ามีข้อมูลส่วนไหนที่ควรปรับปรุง หรือควรข้อมูลส่วนไหนที่ยอดเยี่ยมควรชื่นชมเพื่อนๆนะคะ แล้วเรานะคะมาร่วมกันคัดเลือกผลงานดีเด่นนะคะ ไปเผยแพร่ในเว็บไซต์นะคะ หรือว่า Facebook ของโรงเรียน เพื่อเผยแพร่ความรู้ทางสื่อออนไลน์กันนะคะ ค่ะ จากที่เราเรียนกันมาในวันนี้เนาะ ให้นักเรียนทำการตรวจสอบนะคะ ประเมินขั้นตอนต่างๆ ที่เราเรียนกันมาเนี่ยว่ามีจุดเด่นจุดบกพร่องนะคะ อะไรบ้าง มีเรื่องที่สงสัยแล้วก็อยากรู้อยากเห็นเพิ่มเติมในเรื่องใดให้ทำการระบุได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นความรู้นะคะ เกี่ยวกับข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญทางด้านอุตุนิยมวิทยา ซึ่งจะสามารถนำไปใช้นะคะ วางแผนในการดำเนินชีวิตนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆได้ เป็นยังไงคะ ได้รับประโยชน์กันมากเลยใช่ไหมคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ